ทุกคนความฝันน้องรัดเป็นจริงแล้วทุกคนที่อยากใส่ชุดไทยเนาะทุกคน สุดยอดอีหลีวัดเพิ่นแบบงามแฮงเนาะทุกคน นี่แหละทุกคนเอ้ยบุญฮอดจอดถึงเนาะ น้องรัดได้มาเที่ยว วัดอรุณของประเทศไทยทุกคน คือแบบ
เที่ยวกันหลายน้องเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่น
แม่น
เรือเรือเรือเห็นบ่เห็นนักท่องเที่ยวหลายบ่
ๆว้าว นักท่องเที่ยวคือหลายแท้
ป้าพุ่นพี่น้องเรือเรือเรือพุ่นพุ่น
ป๊า
เฮ็ดในบ้าวหลายๆอย่างพี่น้องเมืองไทยนะครับเป็นบ่เรือป้าพี่น้อง
ดคือหลายแท้
สุดยอดนะครับอันนั้นมีแต่นักท่องเที่ยวแน่น้อง
เขาเจ้า จะข้ามมาทางนี้บ่
เขาจะไปไอคอนสยาม
ป๊าดคือหลายแท้
หลายนักท่องเที่ยวหลายน้องเอ้ยบอกเลยว่าประเทศไทยนี่
โอ้โฮ
ถ้าเบิ่งสงกรานต์น้องสงกรานต์นี่คนจะเข้ามาเที่ยวนะครับเมืองไทยแบบยิ่งจะหนาแน่นนะครับพี่น้องเอ้ย
ทุกคนแม่นไผนี่ทุกคน
สวัสดีพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องรัตธิลานัดมาเป็นไกด์ให้เพื่อนพี่น้องนะครับเพิ่นอยากมาเที่ยววัดอรุณพี่น้องแม่นบ่ พูดทางหน้าพุ่นวัดอรุณ เป็นจั่งใดมาเที่ยวกรุงเทพ ตื่นตาตื่นใจอยู่บ่น้อง
ตื่นเต้นแรงอ้าย
แม่นบ่โอ้คนหลายแฮงเด้
แม่นๆๆคนหลายแรงนักท่องเที่ยวหลายแรง
บางทีนักท่องเที่ยวแม่นบ่
มื้อนี้บ่าวนุเป็นไกด์นำเที่ยวให้น้องรัฐเด้อทุกคน
นักท่องเที่ยว ครับผม เป็นไกด์เพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่า น้องเพิ่นฮอดมาไทยได้จักมื้อแล้วน้อง
มาไทยได้ มื้อฮอดมื้อเช้านี่อ้าย
โอ้ฮอดมื้อเช้านี่ป๊าพี่น้องใหม่ๆหมาดๆเนาะ
แม่นๆๆ แม่น
คือแบบอยากมาเที่ยวเลยตรงเลย
แม่นอยากมาเที่ยว
อยากมาเห็นเมืองเทพเนาะ เป็นจั่งใดมาเที่ยวแล้วม่วนบ่
ม่วนๆบ่อยากเมือเลยอ้าย
อยากเมือแล้วโอ้พี่น้องนะครับทันได้ฮอดไส
แม่น
กำลังมา
กำลังเริ่ม
เพิ่นยังหลงรักเมืองไทยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะไปเห็นอยู่เทิงนี่นักท่องเที่ยวแฮ่งหลายน้อง บอกเลยว่านักท่องเที่ยวหลายแฮงนะครับ แบบว่า ชาวต่างชาติเขาเจ้าหลายแฮงเลย
ตอนนี้เราสิไปไสอ้าย
ตอนนี้อยู่วัดอรุณน้องอยู่วัดอรุณเดี๋ยวสิข้ามเรือเฮานั่งนี่แม่นบ่ท่าเรือท่าเตียน
อ๋อ ท่าเรือ
เฮา ซื้อตั๋วหรือว่าซื้อบัตรมาเนาะคนละ5บาท5บาทนั่งเรือ ไปวัดอรุณพี่น้องเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปใส่ชุดไทยพี่น้องเอ้ยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเฮา เป็นจั่งใดน้องงามอยู่บ่ตื่นตาตื่นใจอยู่บ่
งามแรงอ้ายบ่เคยเห็นแบบ มันตื่นเต้นหั้นนะเว้าบ่ออกความอลังการของประเทศไทย
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเขาก็กำลังเริ่มมาพี่น้องเพิ่นให้คนนั่งเต็มเรือแม่นๆโอ้อันนี้ธรรมดาเด้น้องเดี๋ยว
นักท่องเที่ยวหลายแรง
ข้ามไปฝั่งนั้นน้องสิเห็นว่านักท่องเที่ยวหลายส่ำใด
อันนี้
เพราะว่า
ขนาดเป็นวันธรรมดายังคนเที่ยวหลายขนาดถ้ามี
คนหลั่งมาตลอด แม่นๆถ้า
แบบเทศกาลต่างๆบ่อยากให้เว้าเลยเนาะ
แม่นๆถ้าช่วงเนาะช่วงสงกรานต์น้องสิเห็นแบบโอ้โฮ คนสิมาเที่ยวหลายประเทศเลยมาเที่ยวเมืองไทยนะหลายประเทศเลย บอกเลยว่า แบบบ่อยากกลับบ้านเฮาพุ่นแหละเอาง่ายๆซะคือแบบ อ้ายเห็นหลายๆคนได้มาเที่ยวยูทูบเบอร์ลาวเห็นบ่หลายๆคนเขาจะมาเที่ยวแบบ
แม่นๆๆ
เขากลับไปแล้วเขาจะแบบน้ำตาไหลอะนะบางคนก็แบบคิดฮอดเมืองไทย เห็นแบบเมืองไทยแบบมันน่าเที่ยวน่าเล่นน่าอยู่หั้นนะ อาหารการกินก็บ่แพงนะพี่น้องนะก็คือมาอยู่แล้วแบบหลงรักนะครับผม โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้าน้องเพิ่น
แต่
ไปชมบรรยากาศนำกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิให้น้องไปถ่ายให้เรือเพิ่นออกก่อนนะครับตอนนี้ยังท่าคนอยู่นะครับผม เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องรอแป๊บนะครับสิได้พาน้องสาวไปใส่ชุดไทยครับผมโอเคครับ นี่พี่น้องเห็นบ่น้องรัฐเห็นบ่ชุดไทยเห็นบ่ อยากใส่อยู่บ่น้อง
อยากใส่อยู่อ้าย
นี่พี่น้องเอ้ยชุดไทยเนาะคนเนาะพี่น้องเอ้ย
ว้าวเพิ่นใส่งามแรงเนาะทุกคน
เดี๋ยวสิให้น้องรัฐใส่พี่น้อง ชาวต่างชาติหลายๆคนเด้ครับเพิ่น ใส่ชุดไทยเนาะ นี่เห็นบ่เห็นบ่ป๊าดโตนี่แหละครับเมืองกรุงเทพ
น้ำหยังนี่อ้าย เขาเอิ้นน้ำหยังนี่อ้าย
อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาน้องนี่แหละที่น้องรีแอคชั่นน่ะเห็นบ่ นี่แหละแม่น้ำเจ้าพระยาแม่นนี่แหละ
แม่นบ่อ้าย
เห็นน้องรีแอคชั่นคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นว่าแม่น้ำหยัง
กำลัง กำลังเห็นกับตาเนาะ
โหสาวลาว ว้าวบ่น้องว้าวเมืองไทยว้าวบ่
ว้าว
สุดยอดแล้วครับผมเนาะ นี่แหละคือ บ้านหลังที่สองของคนทั่วโลกเลยน้อง คนทั่วโลกคนทั่วโลกเพิ่นมาเมืองไทยนะ นี่สิฮอดบ้านอรุณพุ่น
เห็นแล้วก็ยังตื่นตาตื่นใจทุกคน
เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นไปใส่ชุดไทยพี่น้องเอ๋ย เนาะสิฮอดวัดอรุณแล้วครับ นี่เนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นไกด์ให้เป็นมือกลองให้พร้อมพี่น้องมื้อนี้เนาะ ให้ผู้สาวลาวเพิ่นนะครับเป็นทั้งไกด์เป็นทั้งมือกลองให้เพิ่น เที่ยววัดอรุณพี่น้อง
หาได้เด้อบ่าวโนะมื้อนี้
อิหยังน้องอิหยัง
หาทั้งคลิปเลย
แม่นแม่นแม่น
หาบ่ดูจับกล้องให้เนาะทุกคน
ให้เพิ่นถ่ายเพิ่นเด้อครับพี่น้องเอ๋ย นี่ครับผมพี่น้องเอ๋ยเนาะ คือฮอดแล้วเนาะนี่แหละวัดอรุณน้องเห็นบ่ สิได้สัมผัสแล้ว เห็นผู้สาวใส่ชุดไทยมาพี่น้องชาวต่างชาติเขาเนาะใส่ชุดไทย
วัดอรุณ
นี่นะครับผมพี่น้อง ก็เปิดแล้วตัว
ตอนนี้กำลังจะข้ามเรือเนาะทุกคนแบบ นักท่องเที่ยวหลายแรงทุกคน
จะได้น้องคนร้ายบ่
หลายแรงอ้าย
ปวดปวดปวด นักท่องเที่ยวพี่น้องเนาะแบบว่าโอ้โห นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับผมนักท่องเที่ยวนะครับ หลายแฮงพี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยว แม่นจั่งใดน้องจั่งใดน้อง
ป๊าด
ว้าวอยู่บ่ เบิ่งนักท่องเที่ยวบ้านเพิ่น
หลายแรงทุกคนวัดก็แบบ ว้าวงามขนาด
พู้นเห็นบ่ออกคนออกคนเข้าตลอด
ท่าเบิ่งเด้อทุกคนน้องรัตสิใส่ชุดไทยมื้อนี้ทุกคน
อ๋อพี่น้องเห็นบ่ นี่แหละทุกคนเนาะสิพาเพิ่นมาใส่ชุดไทยพี่น้องนะครับ ผู้สาวลาวผู้สาวลาวมื้อนี้ ไป
นี่เนาะทุกคนท่าลุ้นว่า
เดี๋ยวเข้าไปเลยว่าชุดเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับเห็นบ่ ชุดไทยชุดไทยโอ้พี่น้องชุดละ200 บาท มักแบบไหนนาง ชอบแบบไหนน้องชอบแบบไหน
ป๊าดคือหลายแรงเนาะ เลือกบ่ถูกเลย
มักแบบไหนน้องมักแบบไหนมักสีเจิดๆบ่
บ่อ้ายเอาแบบสีแบบเบาๆอ้าย
สีเบาๆอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งเนาะเบิ่งว่าสิใส่ชุดอะไร
แบบ
ผู้สาวลาวพี่น้องมาใส่ชุดไทยเนาะ เบิ่งพี่น้องความอลังการ ว่าสิงามส่ำใดสาวรัตธิดาพี่น้อง
หาชมไปพร้อมกันเด้อทุกคน
นี่บ่เขาว่าแบบนี้บ่
แบบใดแบบนี้บ่
นี่
แบบนี้นี่
แม่กาลเกตบ่ น้องเน่ใส่เบิ่งใดน้องเน่ แต่ว่า
มันก็ต้อง แบบนี้มันบ่เข้านี่
ให้เพิ่นเลือกเบิ่งพี่น้องนะครับว่า แบบนี้แหละเขาว่างาม
ตัวนี้บ่
แม่น เบิ่งน้องเน่ซะเบิ่ง บ่อาจสูงนี่มันบ่อาจมันบ่มีปานใด เอาแบบไหนดีน้องแบบไหนดีอ้ายก็บ่จักสิเลือกเด้
เลือกให้แหน่บ่าวนุ
เพราะว่าอ้ายก็ เป็นผู้ชายโอ้อันนี้คือแบบบ่คือปานใด
แบบมัน
นี่บ่แบบนี้บ่ มีแต่ชุดงามๆพี่น้อง หรือว่าเอาแบบ คือเมื่อกี้ชาวต่างชาติเขาจะนั่งเขาจะนุ่ง
เพิ่น สีใดวะ
พี่น้องมีแต่ชุดงามๆนะครับผมนะ ชุดละ200 บาทครับ ของผู้สาวลาวนะครับเนี่ย ผู้สาวมาจากประเทศลาวนะ เขามาเที่ยวเนี่ยเขาจะเห็นวัดอรุณเขาบอก เขาจะอยากใส่ชุดไทย
สวยงาม
ครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ
จ่ายตังค์ที่
ครับผม พี่น้องผู้สาวลาวสาวรัตธิดาพี่น้องใส่ชุดไทยไป
เป็นยังไงคะทุกคน
สิพาย่างไปวัดอรุณครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผมเนาะ
ออกมาก็สวยเลยทุกคน
ไปครับพี่น้องนะครับไป เอาสีฟ้าเพิ่นเขานะครับ พี่น้องครับผมเนาะ พา น้องรัตธิดามาใส่ชุดไทยครับ เป็นจั่งใดน้องเป็นจั่งใดน้อง
ตื่นเต้นแรงอะ
นี่แหละคือชุดไทยเด้น้อง ความฝันสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบ่
ความฝันเป็นจริงแล้วทุกคน
นี่พี่น้องครับผมเนาะ
ป๊าดทุกคน
หลายๆคนเด้น้องอยากมาน้องอ้ายยอมรับเลยว่าหลายๆคนอยากมา
ลวดลาย แม่นๆๆหนึ่งในนั้นก็น้องรัฐอยากมา
นี่ครับผม
ก็มาได้สัมผัส ตัวจริงด้วยตัวเองแล้วเนาะทุกคน
ฝากไปบอกพี่น้องทางบ้านแหน่ มาเด้อมาเที่ยวนำกันเด้อว่าซั่น
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ้านเฮามาเที่ยวนำกันเด้อทุกคนแบบ
พู้นๆเห็นบ่
เห็นแล้วก็ยังว้าวเนาะทุกคนอยากให้ทุกคนมาเที่ยวนำกันเนาะทุกคน อยาก
พู้นเห็นบ่พี่น้อง
ให้พี่น้องน้องรัฐได้มาเที่ยวเด้ทุกคน
ชวนน้องชวนเอื้อยมาเที่ยวแหน่เอื้อย
มาเด้อเอื้อยมาเด้อ <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวนำกันเด้อ
พี่น้องเห็นบ่วัดอรุณเนาะ พู้น สุดยอดสุดยอดนะครับผม
ขึ้นไป
แม่นเราขึ้นไปได้เบิดน้องเอ้ยขึ้นไปแต่ว่าขึ้นไปหม้องสูงบ่ได้มีแต่ ขึ้นได้แต่แถวบริเวณต่ำๆนะครับผม นี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศไปๆย่างไปทางนั้นเนาะ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่ง สาวลาวพี่น้องเอ้ย น้องลามาพี่มาพี่มาพี่ บ่ฟ้าวขึ้นบ่ฟ้าวขึ้นป๋าก็จะถ่ายรูปก่อน เฮามาย่างเลาะชมก่อนนี่นะครับผมเนาะเข้ามาด้านในนะครับพี่น้องตอนนี้ อยู่ลาวไปเที่ยวไสแหน่น้อง ปกติได้ไปเที่ยวไสแหน่บ่
อยู่ลาวบ่ค่อยได้ไปเที่ยวอ้ายเพราะว่า
อ๋อมีแต่เฮ็ดงานเนาะ
แม่นเพราะว่า
ทำการทำงานนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับได้มาเมืองไทยก็ถือว่าโอ้โฮบุญมีเดะครับพี่น้องนะ ถือว่าแบบ
ถือว่าเป็น
เมืองไทยนี่
บุญวาสนาก็ว่าได้ทุกคน
แม่นๆๆ ไปเลาะๆเบิ่งก่อนน้องนี่อ้ายสิพามาเบิ่งนักท่องเที่ยวพี่ๆย่างเลาะเบิ่งทางนี้ อันนี้เป็นโบสถ์เลยเพิ่นไปขอพรได้เดะน้อง นี่เห็นบ่มีโบสถ์มีหยังเดะครับ ขอพรไปบูชา เห็นบ่ครับพี่น้องนะครับชาวนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับผมมาเที่ยวเนาะ
นักท่องเที่ยวคือหลายแรงทุกคน
เห็นบ่ครับพู้นๆๆ
ป๊าด
เบิ่งพู้นความงามของวัดอรุณน้องหล้าเบิ่งๆๆๆพู้น อ๋อพี่น้องเอ๋ยเห็นบ่ บอกเลยว่า เทศกาลสงกรานต์นี่น้อง คนจะหลายกว่านี้เลย
คนคือสิแน่นเนาะ
แม่นๆเทศกาลสงกรานต์นี่เป็นแบบเทศกาลที่แบบว่าคนทั่วโลกมาเดะน้อง
มันจะเป็นแบบวัด บูฮานบ่อ้ายแบบวัดแนวใด
แม่นเป็นวัดโบราณเลยเป็น แต่สมัยพู้นแหละน้องสมัย
แบบเก่าแก่เนาะ
แม่นเพิ่นสร้างมาโดยแต่สมัยโอ้โฮรัชกาล แต่ยุคเก่าๆพู้นแหละน้องเอ๋ย
ป๊าดสูงแรงอีหลี
แม่นๆสูงลวดลายต่างๆ เพิ่นสร้างมานี่หลาย ร้อยปีแล้วน้องยอมรับเลยว่าหลายร้อยปีแล้ว เคยเห็นคลิปไผน้องเคยเห็นแบบเวลาเบิ่ง YouTube ที่แบบมีความฝันอยากมา
เป็น เห็นคลิปสาววอน
โอ้เอื้อยวอน
แม่นๆเอื้อยวอน
พี่น้องเอ๋ย
เพิ่นมาเที่ยวแบบเพิ่นใส่ชุดไทยแบบงามแรงน้องรัฐก็เลยอยากมาเนาะทุกคน
นี่ผู้สาวลาวพี่น้องนะสาวรัฐพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้องเอ๋ยนะครับสาวลาวใส่ชุดไทยนะครับ นี่พี่น้องเนาะครับผม
เป็นจั่งใดทุกคนผ่านอยู่บ่ทุกคน
สาวรัฐธิดา
คือแบบชุดเพิ่นน่ะมีแต่ชุดงามๆทุกคน
แม่นๆๆชุดไทยนี่งามหลายนะครับผมพี่น้องเอ๋ย นี่ครับบรรยากาศเนาะ นี่พี่น้อง ไปทางนั้นไปทางนั้นเดี๋ยวอ้ายพาเลาะ หลายจุดนะครับผมหลายจุดเลยครับ เห็นบ่น้องไปทางไหนก็เห็นแต่นักท่องเที่ยวเดะล่ะ
แม่นๆเลี้ยวไปทางใดก็แบบเห็นแต่นักท่องเที่ยวแบบ
แม่นๆๆ
ฝรั่ง มาเที่ยวแบบหลาย
เรามาช่วงนี้น่ะเพิ่นเริ่มกลับแล้วเดะปกติแล้วหลายกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วครับ
อุ๊ยอ้ายๆมันหลุด
นี่พี่น้องนะครับเบิ่งๆๆๆพู้นเห็นบ่ผู้สาว โอ้โฮพี่น้องเนาะ หลายๆประเทศนะครับมาเห็นบ่พี่น้องแต่ละคนนะ ใส่ชุดไทยนะครับ
นี่ขึ้นไปถ่ายรูปเทิง
นี่ผู้สาวลาว เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนน้องเดี๋ยวสิพาถ่ายรูป หรือว่าขึ้นไปเบิ่งทางเทิงบ่ทางเทิงเดี๋ยวไปก่อนเลาะบริเวณอ้อมๆก่อนน้องเลาะหลายๆจุดก่อน เพราะว่าตอนนี้มันอากาศมันเริ่มร้อนเนาะ แบบว่า แสงอาจสิแบบ แสงแบบมันจะเฮ็ดให้แบบ เราถ่ายรูปมันจะบ่งามถ้ามันมืดๆจักหน่อยก่อน
ถ้ามันห่มๆก่อน
นี่นะครับผมพี่น้องเอ๋ย
อ่าเห็นอัน
สาวลาวมาใส่ชุดไทยนะครับ
เพิ่นใส่มีแต่แบบชุดงามๆทุกคน
แม่นๆๆ ชุดไทยนี่มีคนมีบุญเดะน้องจั่งได้ใส่เดะ ยอมรับเลย เห็นบ่แต่ละคนแบบโอ้โฮยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว
อา
นี่พี่น้องเอ๋ยนะครับเห็นบ่ ส่วนหลายมีแต่ชาวต่างชาติเนาะ
ไทยแลนด์
คิด ความหมายแต่ก่อนน่ะเคยฝันบ่ว่า ตัวเองสิได้มาอยู่เมืองไทยได้มาชมแบบนี้เคยคิดอยู่บ่แต่ก่อน
แต่ก่อนบ่เคยคิดเลยว่าสิได้มา เพราะว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจเรา
ปกติ อ๋อ
ต่างๆเนาะมันก็
บ่คิดว่าตัวเองสิแบบสิอยาก
แม่น
มีแรงผลักดันเนาะเก็บเงินเก็บคำ
แม
เฮ็ด่บัตรแพงบ่น้องเฮ็ดบัตรประมาณจักพัน
นๆ ประมาณ 2-3,000
3,000 บาท
แม่นๆ
อ๋อท่าโดนบ่
น้องรัฐเฮ็ดเป็น ท่าประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
อ๋อประมาณเดือนหนึ่งเนาะจึงจะสามารถได้บัตรนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
ได้แล้วก็มาเลย
เออได้แล้วก็มาเลยป๊า
โดย
เป็นหยังคือจั่งมาแท้เมืองไทยมัน
แบบ
เมืองไทยมีหยังน้องเป็นตาเป็นน่าดึงดูดนะ
มีหลายอย่างอ้าย
บ่
แม่นๆ
แบบว่าเอาอย่างหนึ่งที่น้องอยากมาอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดคือหยัง
นี่แหละวัดอรุณอ้าย
โอ้วัดอรุณนี่คือความฝันอันดับแรกเลย
แม่นๆๆแม่นความฝันอันดับหนึ่งเลย
อยากเห็นอยากใส่ชุดไทยคือเพิ่น อยากใส่ชุดไทยคือไอ้บอน
แม่นๆครั้งแรกในชีวิตอยากใส่ชุดไทยเนาะทุกคนอยากสัมผัสว่า
อ๋อครับผม
การมาชมด้วยตัวเองมันเป็นแบบใดทุกคน
จั่งใดน้องประการตาบ่
แม่นๆอลังการน่ะเดะเห็นแล้วแบบ
ที่ได้เห็น อยากสัมผัสบ่เดี๋ยวอ้ายพาขึ้นไปสัมผัส
ลวดลาย ฮะ
อยากสัมผัสแบบสถานที่บ่
แม่นๆๆอยาก
เดี๋ยวเทิงๆเดี๋ยวพาไปจับไปบายอะไรนะครับผมแต่ว่า
จับได้บ่อ้าย
แม่นจับไว้แต่ว่า เพิ่นบ่ให้ไปแกะไปแงะง่ายเดะเพราะว่าแต่ละอย่างนี่มูลค่านี่ เป็นทางจิตใจเพิ่นเพิ่นสร้างมาตั้งแต่เหิงแล้วเราบายได้อยู่บายแบบว่าอยากสัมผัสเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตัวเองนะครับพี่น้องเอ๋ย พู้นๆเห็นบ่เจดีย์แต่ละที่นะครับเห็นบ่งามนะน้องเอ๋ย เจดีย์นะ
อลังการตาอีหลี
บอกเลยว่า หลายๆคนอยากมาแน่นอน มีแต่ว่าฝากหมู่ฝากเพื่อนบ่ได้อยากมาเที่ยวเป็นจั่งใดน้องอยากมาเที่ยวเป็นจั่งใดเข้ามาง่ายบ่
ง่ายๆๆ
มีหยังอันดับแรก
บ่ อันดับแรกต้องมีพาสปอร์ต
พาสปอร์ตโอ้น้องมีบ่
แม่น มีเราต้องมาถูกตามกฎหมาย
โอ้ต้องถูกตามกฎหมายเนาะ
โดย
แสดงว่ามาเมืองไทยนี่บ่ได้ยาก
แม่นๆบ่ได้ยาก
เพราะว่าใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
แม่นๆแล้วก็สะดวกสบายและปลอดภัย
มีบัตรแล้วก็มีหยังอีกน้องมีบัตรมีหยังอีก มีบัตรแล้วก็มี
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตมีเงินน้อง
แม่นๆ
ถ้าบ่มีเงินมาบ่ได้
อันดับแรกเราก็ต้อง
แม่น
มีเงิน
ครับผม
สองมาก็ต้องมีบัตรทุกคนมาแบบถูกต้องตามกฎหมายแบบบ่ต้องห่วงว่า
ครับ แม่น
อ่า
ตำรวจหรือว่า
แม่นๆๆตำรวจ
กองลงกองร้อนบ้านเพิ่นบ่มีแน่นอนนะครับเที่ยวสบายเลยน้อง
แม่น
นี่แหละครับเมืองไทยเนาะ
สะดวกสบายแรง
ไปอ้ายสิพาย่างเลาะเบิ่งนี่พาสปอร์ตน้องแม่นบ่
แม่นแล้ว
ลองไขเบิ่งเดี๋ยวสิว่าตั๋วเดะ แม่นแท้บ่หรือว่าจั่งใดเอาบัตรคนอื่นมาบ่ได้เดะ
แม่นแท้จ้า
โอ้นี่บ่น้องรัตธิดาโอ
แม่นๆๆ
้ โอเคทุกคนนะครับ ไปพี่น้องนะครับสิพาน้องเพิ่นไปสัมผัสบรรยากาศทางด้านบนนะครับพี่น้อง ให้น้องขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย พี่น้องนะครับผมตอนนี้อากาศกำลังเย็นจะได้น้องละ รู้สึก จั่งใดแบบ ม่วนซื่นโฮแซวอยู่บ่ประเทศไทยแล้ว
แม่นๆม่วนๆๆ
นี่พี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะตอนนี้
ว้า
จะได้น้องงามบ่ไปอ้ายสิพาขึ้นไป
งามอ้ายงามแบบ
ไปสัมผัสเบิ่งจักบาทพี่น้องเอ้ยให้ผู้สาวลาวเพิ่นได้สัมผัส
ลอง จับจักบาทเบิ่ง
แม่นๆๆมาฮอดแล้วนะครับผมเนาะก็ ถือว่าให้เป็นสิริมงคลน้อง วัดอรุณนี่โอ้โฮเป็นวัด ที่แบบแต่ก่อนเคยเห็นข่าวว่า เช้าอรุณวันใหม่ที่แบบเพิ่นมักออกข่าว
เคยเห็นอยู่
นี่เห็นบ่พู้น เบิ่งติความงามความสวยน้องเห็นบ่
อ๋อ ลวดลายสุดยอดอีหลี
โกอินเตอร์นะครับ วัดอรุณ
ป๊าดอากาศกำลังดี
วนาราม พี่น้องเนาะบรรยากาศโอ้โฮสุดยอดนะครับ ไปน้องไปอ้ายสิพา ขึ้นเดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเราสิพากัน ขึ้นเทิงเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับป๊างามแรง
ป๊าดทุกคน
บ่รู้มาเท่าใดก็ยังออนซอนพี่น้องนะครับ
ออนซอนลวดลายเขาเจ้า
โอ้เห็นบ่แต่ละจุดแต่ละอย่างมีความหมายเบิดเด้น้อง แต่ว่าอ้ายก็บ่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์ส่ำใด ปานใดนะครับผมแต่ว่าเพิ่นมีประวัติศาสตร์มาไปขึ้นด้านบนน้อง
ขึ้นไปสัมผัสจัก
ขึ้นไปยาวๆเลยไปแบบ
ครั้งหนึ่ง
เห็นบ่มีแต่โอ้โฮเนาะ ทุกคนทุกประเทศนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยพี่น้อง นี่นะครับผมจะพาเดี๋ยวน้องเด้อ ให้เขาเจ้าถ่ายรูปก่อนเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องมาเบิ่งนี่น้อง เห็นบ่แต่ละอย่างแต่ละอย่างมีความหมายเบิดเลย
ว้าว
ขอพรเบิ่งล่ะขอพรเบิ่งอยากได้หยัง อยากสมหวังหยัง อยากถูกหวยแม่นบ่เอาตรงนี้ก็ได้หรือว่าสิตรงนี้ก็ได้
คนนี้ได้เลยบ่ อ๋อ
เดี๋ยวสิพาไป
ขอหวยจากรางวัลที่หนึ่งอ้าย
อ๋อ
<laughs>
นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ อธิษฐานเด้อน้องขอพรเด้อ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับพี่น้องเอ้ยให้เดินทางปลอดภัยบ่หรือว่าอยากไปจั่งใดนะครับ นี่ครับผมเมืองวัดอรุณวนารามพี่น้อง โอ้ครับผมเนาะ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ บรรยากาศพี่น้อง ด้านบนก็ขึ้นไปไล่นะครับแต่ว่า
อ๋อ
เราหนุ่มปวดขาพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าขึ้นไป ส่ำนี้พอเนาะเพราะว่ามัน ขึ้นด้านบนมันก็ประมาณส่ำกันนะพี่น้องนะก็เห็นวิวคือกันเห็นบ่น้องมาเบิ่งงามนี้งามน้อง
ป๊า
งามบ่งามบ่
ดสุดยอดอีหลี
งามบ่ฟังนั่นเห็นบ่ไฟกำลัง
แฮ่ง แม่นๆไก่จะค่ำแฮ่งงาม
แม่นใกล้จะค่ำแบบยิ่งงามในประเทศไทยนะยอมรับ
ป๊าด
เราไปเห็นแบบโอ้โฮความสว่างไสว
ฟากนั้นจะเป็นวัดหยังอ้าย
อะไรวัดพระแก้วน้อง
แม่นบ่
วัดพระแก้วมรกตเห็นบ่
ป๊าดงามอีหลี
โอ้โฮเดี๋ยวสิพาน้องไปแว่พี่น้องเอ้ยไปถ่ายคลิปเนาะ ก็คือบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาน้องมาวัดอรุณ นะครับ เสียค่าเข้าเท่าใดน้องเสียค่าเข้าเท่าใดคนลาวเรา
คนลาวเราเสียค่าเข้า200เนาะทุกคน
โอ้ 200 บาทนะครับทุกคนนะ ก็คือชาวต่างชาติเนาะหรือว่าคนลาวเสียนะครับพี่น้องแต่คนไทยเพิ่นบ่เสียอันนี้200 บาทนะครับผมบ่าวโนกับน้องเป็น400นะครับมื้อนี้คุ้มบ่กับการเข้ามา
คุ้มๆเพราะว่าแบบสถานที่มันงามแรง
ครับผม นี่เก็บไปฝากพ่อแม่ทางบ้านเด้อน้องเด้อเพื่อ ให้เพิ่นเบิ่งนะครับให้เพิ่นเบิ่งแบบว่าให้เพิ่นได้เห็นความอลังการ ของเมืองไทยนะครับ
แม่นๆอลังการอันนี้จะเก็บรูปภาพไปให้พ่อแม่หรือว่าอ้ายเอื้อยน้องเบิ่งเนาะ
อ๋อมีหยังอยากฝากถึงหมู่ถึงเพื่อนว่ามาเที่ยวเมืองไทยเด้อว่าซั่น
ความอลังการ มาเด้อหมู่คู่พ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวเมืองไทยนำกันเด้อคือแบบสถานที่เพิ่นสุดยอดอลังการอีหลีทุกคน
แม่นนักท่องเที่ยวก็หลายน้องเบิ่งพุ่นๆเรือเห็นบ่
แม่นๆว้าว
นักท่องเที่ยวหลายบ่
นักท่องเที่ยวคือหลายแท้
ป๊าพุ่นพี่น้องเรือ พุ่น
ป๊า
เฮ็ดให้ว้าวหลายๆอย่างพี่น้องเมืองไทยนะครับเป็นบ่เรือป๊าพี่น้อง
ดคือหลายแท้
สุดยอดนะครับอันนั้นมีแต่นักท่องเที่ยวเด้อน้อง
เขาเจ้า เขาเจ้าจะข้ามมาทางนี้บ่
เขาจะไปไอคอนสยาม
ป๊าดคือหลายแท้
หลายนักท่องเที่ยวหลายน้องเอ้ยบอกเลยว่าประเทศไทยนี่
โอ้โฮ
ถ้าเบิ่งสงกรานต์น้องสงกรานต์นี่คนจะเข้ามาเที่ยวนะครับเมืองไทยแบบยิ่งจะหนาแน่นนะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ ไปน้องไป เราสิพากันย่างนะครับออกด้านล่าง นะครับผมพี่น้องบรรยากาศโอ้โฮคิดฮอดว่าสาวสิเมือแล้วคิดฮอดบ่ คิดฮอดวัดอรุณบ่
คิดฮอดแรง
ยังบ่อยากกลับเนาะ
ยังบ่อยากกลับเลยเพราะว่ามันแบบ
แบบมันงามแรงนะครับพี่น้องเอ๊ยนะครับยอมรับเลยมันแบบมาแล้ว
เป็น สถานที่ที่ดึงดูดใจแรง
แม่นๆๆมาแล้วอยากกลับนะครับ
มาแล้วบ่อยากกลับเลยบรรยากาศยามแลงก็โอ๊ยดีขนาด
เดี๋ยวเราสิหาทางออกก่อนพี่น้องนี่ครับน้อง มาออกทางพี่ครับ นี่ครับผมเนาะคือว่า น้องรัตธิดานี่แบบมีบุญเด้พี่น้องได้มาเที่ยววัดอรุณนะ
มีบุญวาสนาทุกคนบุญฮอดจอดถึงแล้วเด้
บอกเลยว่าสาวลาวหลายๆคนนี่อยากมานะครับพี่น้องแต่ว่า
อ
บ่มีโอกาสเนาะ
ทางใดทางออกอ้าย
ทางกลับทางใดน้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ครับผมออกทางเดียวพี่น้องนะครับ ออกทางนี้น้องไปๆอ้ายสิพาออก คือคนลาวหลายๆคนพี่น้องนะครับอยากมาเห็นมาเที่ยวนะครับแต่ว่าบ่มีโอกาส น้องถือว่าใจถึงใจถึงพึ่งได้อีหลี
ใจถึงพึ่งได้
มาปั๊บนะครับโทรหาบ่าวโนปุ๊บเลยครับพี่น้องว่าอยากพาให้อ้ายพาไปถ่ายคลิปแหน่พาไปเที่ยวแหน่นะครับ
ใจพามาอ้ายเพราะว่าอยากมาแต่โดนแล้วตั้งแต่
อ๋อครับผม
ยังน้อยพู้น
โอ้ ถือว่าน้องนี่เพิ่นใจถึง
นี่ก็ ถือว่ามาสานฝันเนาะทุกคน
อ๋อ
ได้เห็นกับตาเลยเด้อทุกคนเอ๋ยประเทศไทยคือ
อยากใส่ชุดไทย
ว้าวแรง
ความฝันอยากใส่ชุดไทยบ่น้อง
แม่นๆอยากใส่ชุดไทยเห็น
อ๋อครับผม
เขาเจ้า เล่นละครหรือว่า
อืม
แสดงหนังต่างๆเนาะเห็นเขาเจ้าใส่แบบแม่นเห็นเขาเจ้าใส่แบบงามแรงเนาะ
ในการะเกดบ่ อ๋อ ครับผมครับๆๆนี่ครับพี่น้องเอ๋ย
ก็เลยอยากมาใส่เองทุกคน
ครับ
เป็นจั่งใดน้องรัฐใส่ชุดไทยงามอยู่บ่ทุกคน
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ FC เบิ่งแหน่ งามอยู่บ่พี่น้องนะครับถ้างามกด1ถ้าบ่งามกด0พี่น้อง
งามอยู่บ่ <laughs>
นะครับผมเนาะ เช่าชุดเท่าใดน้องเบิดเท่าใดมื้อนี้เช่าชุด
เช่าชุดไทยนี่200
200 บาทอ๋อค่าเข้าก็200เป็น400 เนาะมื้อนี้
แม่น แม่นๆ แต่ก็คุ้มอยู่ทุกคนเพราะว่า
คุ้มบ่
แม่นสถานที่แบบ
ได้มาเก็บภาพสวยๆ
แม่นๆๆ
เงินคำน้องมันหาได้เดะแต่ว่าเวลาหรือว่าความสุขน่ะมันหา มันแบบว่าเรามีโอกาสมาเที่ยวมาเล่นก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้เห็นความสวยความงามแบบนี้มันก็เฮ็ดให้ชีวิตเราแบบ
แม่น กำไรชีวิตอ้าย
มีแรงผลักดันแม่นๆๆเห็นบ่ชาวต่างชาติเขาก็ยังเดินทางมาแต่ไกลเดะนี่น้องมาแต่ยุโรปเดะนี่ครับ
ป๊าด
เห็นบ่ มาเที่ยวประเทศยุโรป
แม่นตั้งแต่น้องรัฐเข้ามานี่เห็นแต่ชาวต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวเนาะหลายแรง
แม่นๆๆพี่น้องเอ๋ยนะครับบรรยากาศเนาะ นี่ครับทางออกไปทางนี้นะครับพี่น้องเนาะทางออกทางนี้ครับ
ว้าวไทยแลนด์
ตอนนี้เพิ่นเริ่มเมือแล้วพี่น้องนะครับบรรยากาศเพราะว่า6 โมงนะครับผม ใกล้เวลาเลิกแล้ว พาผู้สาวลาวมานะครับ นี่นะครับผมพี่น้องเอ๋ย สุดยอดเห็นบ่ครับ โอ้โฮงามแรงงามแรงเดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่นก่อนพี่น้องครับ
ป๊าด
นี่เพิ่นมีกฎข้อห้ามเด้อน้องนี่เห็นบ่ ห้ามนุ่งหรือว่าแต่งตัว บ่เหมาะสม
ให้แต่งกายแบบสุภาพเนาะ
แม่นๆต้องแต่งกายสุภาพน้องเอ๋ย
ให้เกียรติสถานที่เพิ่นเนาะ
จึงจะมาครับผม นี่พี่น้องครับ สุดยอดครับงามแรงพี่น้องเอ๋ยนะครับ
โอเคเนาะทุกคนน้องรัฐได้มาเห็นวัดตื่นตาตื่นใจแฮงทุกคนน้องรัฐได้มาสานฝันตัวเองเนาะทุกคนความฝันเป็นจริงแล้วเนาะ
เป็นจั่งใดน้องเป็นจั่งใดเห็นทักหาอ้ายโอ้โฮเนาะอยากมาแรงเพิ่นว่าให้มาเป็น
แม่นๆ
ไกด์แหน่พี่น้องอยากให้เป็นช่างกล้องแหน่มื้อนี้รับเบิดสองอย่างเลยพี่น้องทั้งเป็นไกด์ทั้งเป็นช่างกล้องให้น้องเนาะถือว่าครบเครื่องนะครับ ความรู้สึกเป็นจั่งใดได้มาเห็นแล้วน้อง
รู้สึกดีแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ แปลกตาดีเนาะเปิดสิ่ง ใหม่ๆเนาะทุกคนมาสัมผัสสิ่งใหม่ๆ
ใหม่ๆนะครับ แม่นๆๆจะได้นักท่องเที่ยวเนาะนักท่องเที่ยวเห็นนักท่องเที่ยวหลายบ่
คือแบบ ตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามานี่เห็นนักท่องเที่ยวแบบหลายแรงทุกคน
ครับผม เมื่อกี้เห็นเรือสำราญเพิ่นไปโอ้โฮเนาะแบบอลังการงานสร้าง
คือ แม่นๆเห็น แม่นๆตัวนั้นบ่อ้าย
แม่นๆเรือสำราญเนี่ยนะครับ
ป๊าดคนแบบหลายแรงเนาะ
เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวแบบหลายแรง
เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นสิไปไอคอนสยามต่อเด้อน้องนั่นน่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกลับหมดแล้วนะครับนักท่องเที่ยวในวัดอรุณนี่เพิ่นเริ่มกลับแล้วน้อง
โดย
มีแต่ว่าโอกาสหน้าเนาะ
โดย
เดี๋ยวถ้าได้มาอีกเดี๋ยวอ้ายสิพามาทัวร์ มีแต่ว่า ตอนนี้คือ สิมาเฮ็ดเวียกหรือว่าจั่งใดน้องหรือว่า ตบ
ตอนนี้ยังบ่ทันมีงานอ้าย
โอ้ทันได้มีงานอยู่รอเที่ยวก่อนเนาะ
โดย แม่นๆมาเที่ยวก่อน
ครับผมถ้าว่ามีงานก็ จะทำงานนั่นแหละครับผมพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ครับผม
สำหรับคลิปนี้ สิประมาณนี้เนาะทุกคน
ครับ
ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของน้องรัฐเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้
โอเคครับทุกคนครับพี่น้อง
ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับพี่น้อง สวัสดีครับ